ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง วันนี้พามาชมนะครับ ง่อนอีกคอกนะครับ นินจาบวกเทาขอนแก่นนะครับ ทางตัวผู้นะครับ จะเป็นนินจาบวกเทาขอนแก่นนะครับ นี่ครับ นี่เป็นชุดง่อนอีกหนึ่งชุดนะครับ ที่ผสมนะครับ ตัวเมียสองตัวนะครับ สำหรับง่อนร้อยตัวเมียนะครับ เจ้ารถจกนะครับ เจ้ารถจกง่อนร้อยสวยๆ ครับ รูปร่างดีนะครับ เจ้ารถจกรูปร่างดีครับ พ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวนะครับ ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากติดตามอีกหนึ่งชุดนะครับ พ่อพันธุ์เจ้ารถจกครับ พาชมคอกไก่สวยๆ นะครับ อีกหนึ่งตัวครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ